นะครับ ตัดแล้วมันจะมีการห้ามเลือดด้วยนะครับ ส่วน Pulse Cut Slow กับ Pulse Cut Fast จะใช้ใน snare นะครับขึ้นอยู่กับความเร็วในการตัด
อืมก็ไม่ใส่
ถ้าอยากตัดเร็วใช้ Pulse Cut Fast ถ้าเกิดตัดแล้วห้ามเลือดช้าก็จะใช้ Slow นะครับ
อืม
ส่วน Fine Cut จะเป็นการตัด แต่ปริมาณการตัดจะน้อยกว่า Coag
เป็น coag
นะครับ แนะนำไอ้สามโหมดนี้จริงๆเราจะใช้ในอันนี้อันนี้จะใช้ใน จี ไอ
อ่า
นะครับ ส่วน fine เนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ใช้ เราจะเน้นเป็น bend มากกว่าในสันนะครับ
เป็น
ต่อมา Coag
อืม
Coag นี่ก็มีอยู่ สี่ เหมือนกัน มี Soft Force Spray Power
พอแล้วไงสเปรย์
ถ้า lab ที่เป็น lab open
อืม
lab open ที่แบบตัดแล้วก็เป็นมีการห้ามเลือดด้วยใช้ power coag
power coag อ่า
นะครับ จะมีทั้งตัดทั้งจะเรียงลำดับอย่างเงี้ยครับ
ก็ F for lab อะไร
ตัด ตัด แล้วก็ coag ไอตัวเนี้ยมันจะมีการตัดที่น้อยกว่า bend cut มันจะมี coag มากกว่านะครับ มันเน้นที่การห้ามเลือด
พอมันอยู่ที่ coag
นะครับ
อ่า
ใช้ในแลบ
ใช่ไหมครับ Force coag จะลองจากตัวนี้มา แต่ตัวนี้มันจะตัดได้น้อยกว่า แต่จะเน้นที่ coag เหมือนกันนะครับ ส่วนสเปรย์
พื้นผิว
สเปรย์เนี่ยจะเป็นแบบผิวๆนะครับ เน้นแบบผิวๆ อันนี้ก็ตัดน้อย ส่วนที่ตัดน้อยที่สุดคือ soft coag คือมันแทบจะไม่มี cutting เลย
อันนี้ใช้ในพวกอะไรอ่ะ
เราจะเอ่อเป็นการ stop bleed นะครับ เป็นหลักหรือแบบทำให้เนื้อสุกอะซึ่งเวลาใช้เงี้ยมันจะต่างกับตัวสเปรย์ตรงที่สเปรย์เนี่ยสมมติว่าพื้นผิวใช่ไหมครับ เรา coag ปุ๊บมันจะกระจายอยู่
อืมกระจาย
หน้ากว้าง แต่ถ้าเกิดเป็นตัวของ soft เนี่ยมันจะลึก แต่มันจะไม่แต่มันจะเป็นวงที่แคบกว่าสเปรย์ คือมันจะลงไปลึกกว่า
เหมือนคล้ายๆ pinpoint ป่ะ
ประมาณนั้นนะครับ แนะนำว่าใช้ไม่ power ก็ force นะครับ อันนี้ก็ขึ้น
อย่างกรณี X ฟอร์ เคสอะไรเงี้ยต้องใช้อะไร power
ก็นี่ไง power cut
power
power cut
นะครับ อืม
เสียงเสียง
จะบอกคนถามมันตอบไม่ได้
โอเค
ตอนนี้วันสุดท้ายแล้วเดือนหน้า
ส่วนวิธีการเซตนะครับ อ่าเวลาเราใช้งาน เคยสงสัยตัวนี้ไหมเอ่ย
นี่ถ้ามึงให้เขาพูดให้ฟังอีกรอบเขาจะ
เรากดไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์ด้วย
เลยตอนนี้ไม่ถาม
เอฟเฟกต์มีหนึ่ง สอง สาม
อ่า
ยกเลิก
คืออะไรเอฟเฟกต์ คืออะไร หนึ่งคือ
เอฟเฟกต์หนึ่ง หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันคือความแรง ของการนี่ครับการจี้ คือมันจะเพิ่มระดับ voltage เข้าไปทำให้เวลาจี้เนี่ย มันจะเกิดการ spark หรือ cutting เร็วขึ้น อะไรพวกเนี้ย
หนึ่งคือดีหรือไม่
มัน
เลขหนึ่งคือ
ดี
แล้วปกติใช้
มากน้อย หนึ่งสองสาม
น้อย หนึ่งจะน้อยนะครับ
น้อย ไปตามลำดับ
สามเนี่ย จะเร็วกว่าจะ
มาก
spark เร็วกว่านะครับ cutting เร็วกว่า แต่แนะนำเวลาเราใช้งานเราจะใช้กันที่สอง
อันนี้มันจะปรับอัตโนมัติหรือว่าเราต้องไปปรับเอง
นะครับ เราปรับเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเวลาใช้งานเนี่ยถ้าเกิดรู้สึกว่าหมอหมอใช้ สามสิบ แล้วหมอยังแบบรู้สึกเออไม่ค่อยแบบไม่ค่อยทันใจอ่ะปรับเป็นที่สองสาม
อ๋อก็คือไม่ไม่ต้องไปเพิ่ม
นะครับ ไม่ต้องไปเพิ่มตัวนี้
ไม่เพิ่มจำนวนหรือว่าเพิ่มเอฟเฟกต์
เพิ่มเอฟเฟกต์แทน
ใช่ครับเพิ่มเอฟเฟกต์แทนนะครับ
อ๋อไม่ว่า
อ่ะ
อะไรตลอดอะเนาะ
เออผม
เออ
เดี๋ยวนะใน
ไม่ถึง
iPad ผมมีรูปให้ดูด้วยว่าแต่ละเอฟเฟกต์เป็นยังไง Force Coag จะห้ามเลือดได้ดีกว่าตัวของ ไอตัวอะไรนะ Power Coag
กรณี clamp แล้วจี้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ clamp แล้วจี้ Force จะทำงานได้ดีกว่า
แล้วถ้าจี้โดยตรงก็คือ power จะดีกว่า
ครับ
ก็เปลี่ยนไป
จ่ายค่าพรีเซนเตอร์
นะ
เดี๋ยวบอกบางคน
โอ้ยอาจารย์บอกมาคนคนเดียวแล้วที่ถามเนี่ย
อ่ะ วี สาม
บอกพี่เกดว่าว่าจ่ายค่าพรีเซนเตอร์
ถ้าเป็น เอฟเฟกต์ หนึ่ง เอฟเฟกต์ หนึ่ง จะเป็นอย่างนี้ เวลา cutting speed จะ น้อยนะครับ ส่วน วี สาม เนี่ยเวลากดปุ๊บเนี่ยมันจะจี้ลงไปเยอะเลย เพราะมันอัพ แรงจี้เข้าไปนะครับ แนะนำว่าใช้แค่ระดับ
ระดับหนึ่งระดับสอง
ระดับสอง นะครับระดับสอง อ่ะส่วนที่เมื่อกี้ถามเรื่องว่าของ ที ยู อาร์ ครับ ถ้าเป็นของ Olympus หน้าตามันจะเป็นของแบบนี้
สายใช่ไหม
แต่ถ้าอย่างนี้ใช้ ที ยู อาร์ ได้เลยไม่ต้องเสียบเลยได้ไหม
สายต่อใช่ไหม
สายต่อจะเป็นแบบนี้ครับ
อืม
อันนี้ sterile ใช้งานใหม่ได้ นะครับ แต่ว่าต้องใช้กับตัวพวกของ Olympus ที่เป็น ที ยู อาร์ ที่เป็น reuse อะครับ แล้วก็มี พี เค ไม่แน่ใจว่าเคยใช้ของใจรัฐไหมเอ่ย เครื่องสีส้มๆ ไม่เคยเนาะนะครับ อ่ะ ตรงนี้มีคำถามมาตอบอยู่ไหมเอ่ย ไอ port เนี้ย เวลาใช้งานนะครับ มันจะมีอยู่ พอเสียบปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นอัตโนมัติเลยว่าเป็นของ saline คือมันต้องใช้กับ saline แล้วเนาะ normal saline
อ่าต้องซื้อสายด้วย
ก็จะมี saline cut กับ saline coag ซึ่งค่ามันจะถูกเซตให้เราอัตโนมัติเลย เวลาใช้งาน
อันนี้หมายถึงว่าเป็นจี้ที่ทำภายใต้น้ำใช่ไหมพวกที
ใช่ครับ
ยู อาร์ พวกอาร์
ใช่ครับ
โค อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ก็คือจะต้องใช้โหมดนี้
ใช่ครับ ก็คือแต่ว่าต้องใช้ร่วมกันนี้นะครับ
ต้องซื้อสายมาใหม่
ต้องซื้อสาย
ต้องเป็น saline ใช่ไหมหรือว่า water ก็ได้
ต้องเป็น saline ต้องเป็น saline ครับ
จริงๆถ้างั้นพวกจี้จี้ใต้น้ำ
แต่ที ยู อาร์ เราใช้ water
มันเสียบไม่ได้อ่ะ
แล้วเอาของเราใช้ water ใช่ไหมเพราะเพราะอันนี้ต้องใช้ภายใต้ saline
อ๋อ
นะครับ
ช่างก็ใช้ ที ยู อาร์ ก็ก็ก็ไม่ไม่ที่เครื่องเครื่องจี้
ที ยู อาร์ก็ต้องใช้ทรายเหมือนกัน
ไม่เครื่องจี้ของเรามันมันต้องใช้ water หรือเปล่าแต่ว่าเครื่องจี้
ใช่เขาใช้เขาใช้ water
เอ่อ
สามารถใช้ saline
ใช้
ลักษณะลักษณะของหัวจี้ตัวเนี้ยมัน
ได้ อืม
ครับ
มีมันถูกดีไซน์มาสำหรับทำ
ใช่ใช่
ที ยู อาร์ อย่างเดียวหรือว่ามีอย่างอื่น
ที ยู อาร์เราใช้
ที อาร์ อย่างเดียวเลยครับผม
เหรอแล้วที่พวกทำผ่า scope ผ่าอะไรผ่านน้ำอะไรเงี้ย
water แต่อันนี้ สำหรับ normal เท่านั้น
อ่าตัว scope ผ่าน
อันนี้ water ไม่ได้นะแต่ไม่ไม่ไม่ safe กับ water
อันนี้เดี๋ยว ถ้า arthro เนี่ยเดี๋ยวผมต้องขอหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงเดี๋ยวผมตอบให้
กับ saline
นะครับพวก ortho เนี่ย arthro จะไม่เป็น field ที่เราจะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับมันเท่าไหร่ ทุกที่เราใช้แต่ sterile water เลย arthro ใช่ไหม
arthro ใช้
ใช่นะ
ใช่ใช่
normal
ใช่
normal
normal
นอร์มอล
saline ไม่ได้อืม
แต่ว่าที ยู อาร์ใช้ sterile
แต่ว่า
ใช่
ปัญหา
ที อาร์ เราก็ใช้ sterile
เสียบไม่ได้ไง
อืม
อันนี้มี